สองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณถ้าหากท่านตัดสินชีวิตของท่านโดยบางสิ่งแง่ลบที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าได้ลืมท่านแล้วและเริ่มท้อใจ แต่พระวจนะได้กล่าวว่าพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงท่านจากพระสิริหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งในหนทางแห่งความชอบธรรมที่สว่างมากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าพระองค์ได้ให้วิธีการในการแก้ปัญหาที่กำลังฉุดรั้งท่านและพระองค์ได้จัดวางการนำกลับคืนมาในสิ่งที่ท่านสูญเสียไปการเริ่มต้นใหม่สำหรับสิ่งที่เคยล้มเหลวไปการเลื่อนขั้นสำหรับการทดแทนสิ่งที่เคยไม่เป็นธรรมสิ่งเหล่านี้นั้นพร้อมที่อยู่ในตารางเวลาของมันแล้วเป็นเพียงแต่เรื่องของเวลาที่กำลังจะมาถึงท่านนั่นเองโดยพระเจ้าท่านจะมีระดับสูงขึ้นสูงขึ้น เวลาที่คำโกหกกล่าวกับท่านว่าพระเจ้าได้ลืมท่านแล้วมันไม่ได้เกิดผลคุณได้เห็นวันดีที่สุดผ่านไปเรียบร้อยแล้วให้ท่านตอบว่าไม่จริงสถานการณ์นี้ดูเหมือนยากและไม่เป็นธรรมแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าไม่มีฉากสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่ฉากสุดท้ายความโปรดปรานอยู่ในอนาคตของข้าพเจ้าสิ่งดีและการทะลุทะลวงกำลังเข้ามาในหนทางของชีวิตของข้าพเจ้าคนที่ใช่กำลังมาพบข้าพเจ้าพระเจ้ากำลังนำข้าพเจ้าออกจากเหตุการณ์นี้และข้าพเจ้าจะมีดีกว่าเดิมได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้รับการเลื่อนขั้นสุขภาพแข็งแรงกว่าเดิมและไปสู่ระดับสูงขึ้นในบั้นปลายที่กำหนดไว้แก่ข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะสูงขึ้นสูงขึ้นพระเจ้าทำงานในชีวิตของข้าพเจ้าจากพระสิริระดับหนึ่งไปสู่พระสิริอีกระดับหนึ่งให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ชื่อของข้าพระองค์ได้ถูกเขียนไว้บนพระหัตถ์ของพระองค์และเป็นไปไม่ได้เลยที่พระองค์จะลืมข้าพระองค์ขอบคุณที่พระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะเปลี่ยนข้าพระองค์ใหม่จากพระสิริระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งและทำให้หนทางของข้าพระองค์สว่างมากขึ้นและมากขึ้นข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์กำลังทำงานอยู่ในขณะนี้ที่จะยกข้าพระองค์ขึ้นสูงไปอีกระดับหนึ่งในนามพระเยซูคริสต์เอเมนผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียนจากพระวจนะนี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับ